ความลับที่ทำให้ครูฝนสำเร็จไวเหรอคะโอ้ยวันนี้เดี๋ยวบอกความลับให้ จริง ๆ แล้วเนี่ยความลับที่ทำให้ครูฝนสำเร็จไวค่ะ คือการยอมรับว่าสิ่งที่ทำแม่งไม่ work คุณฟังไม่ผิดนะ อันนี้คือเรื่องจริง สมัยก่อนครูฝนเป็นเภสัชกรทำงานอยู่ในหน่วยงานที่มั่นคงโคตรได้เงินเดือนก็ไม่ดีหรอกแต่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีมาก แต่ เราถามตัวเองว่าเราจะทำงานอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตหรือเปล่า หรือเราต้องการจะมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราต้องการ สร้างรายได้ในแบบที่เราอยากจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบนั้น ในวันที่มันเป็นจุดเปลี่ยนให้ครูฝนเริ่มศึกษาการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ มันคือวันที่ครูฝนยอมรับกับตัวเองซะศิโรราบซะว่าไอ้เส้นทางที่เราเลือกในตอนแรกมันไม่ work เราจะไม่เสียดายกับไอ้ที่เราอุตส่าห์เรียนมา 5 ปี 6 ปีจนสอบได้วิชาชีพมา แต่เรายอมรับแล้วว่าสุดท้ายปลายทางแล้วอาชีพเนี้ยมันให้เงินกับเราได้ในแบบที่เราต้องการ แต่มันไม่ได้ให้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราต้องการ แล้วก็ถามตัวเองใหม่ว่าแล้วต้องการอะไร ต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหน ต้องการใช้เงินเท่าไหร่ แล้วมาค่อยมองหาค่ะถึงโอกาสในการทำเงิน โอกาสในการลงทุน โอกาสในการทำธุรกิจที่มันตอบสนองกับไลฟ์สไตล์กับชีวิตที่เราเลือก ง่ายแค่นั้นเลย ถ้าวันนี้ถามว่าอะไรคือ key success ของครูฝนนะคะ คือการยอมรับซะว่าไอ้สิ่งที่เลือกตอนแรกมันไม่ work ไม่ต้องดันทุรัง ถ้าทำไปสุดท้ายมันไม่ work มันเป็นอะไรที่ตลกมากนะ บางคนทำธุรกิจรู้ว่าทำธุรกิจอะเปิดร้านกาแฟ รู้ว่าไอ้ทำเลที่ตัวเองอยู่มันไม่ work ขายไม่ได้ ก็ยังไปยัดเงินเพิ่มไปลงทุนการตลาดเพิ่มแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด แทนที่จะเอาเวลาเอาเงินไปต่อยอดหรือไปตั้งต้นใหม่ มันจะไม่เกิดถูกปะดังนั้นนะคะ key ลับความสำเร็จลองพิจารณามันด้วยเหตุผลอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายทางที่เลือกจนจุดสูงสุดเลยนะของธุรกิจนี้ของสิ่งนี้ที่เราเลือกอ่ะมันตอบโจทย์ชีวิตเราจริงๆไหมถ้าตอบโจทย์ลุยสุดกำลัง ถ้าไม่ตอบโจทย์ก็แค่ยอมรับมันซะแล้วเริ่มใหม่ให้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง ถ้าคุณชอบความรู้ดีๆนี้นะคะติดตามได้ในเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วตัดสินใจแล้วว่าทางที่คุณเลือกคืออสังหาริมทรัพย์ครูฝนแนะนำคอร์สนะคะประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีครูฝนสอนแบบละเอียดมาก มั่นใจเลยว่าคนที่เรียนคอร์สออนไลน์คอร์สเนี้ยยังไงก็หากำไรหลักล้านแรกในชีวิตของตัวเองได้ง่ายๆแน่นอน